ค่ะพี่น้องพวกช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะเตยล่าเลี้ยวนะคะพี่น้อง
ขอบคุณแขกคนที่เรา ที่ทำการแสดง
เช้าแล้วเตยลาแล้วนะคะไม่หยังอีกละ
แต่น้ำกัน
เอากระถอดแม่
การแสดงอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดคือเก่า
<laughs> หามึง
พี่น้องแต่ว่ามาแรกเขาสิรำเรื่องใหม่เด้
เรื่องใดอ้าย
มาแรกเขาสิรำเรื่ององค์
โอ้ยเขาล่ำแล้วแล้ว เขาล่ำแล้วแล้ว
เอามา
ตีเออเอาฟอนนี่ฟอน เออ
เอาสุดท้ายนี้ไว้สิตอบแทนบุญคุณพี่น้องจากเต้ยเดียวรั่วเดียวจบเกมกันได้ฝากความสุขทั้งด้านหน้าเวที
ตี เขาล่ำไปแล้วตัว
ฮะ
ฮะเขาเล่นหนังไปแล้วอ๋อเสียมาล่ำบ่
มวนกันพี่น้องครับ อีสานลำเพลินลำเพลิน
โอ้
ให้สมฉายาลำเพลินหนึ่งเดียวในประเทศไทยฝากความสุขกันในช่วงสุดท้ายครับ
เออ เดี๋ยวคนแค้นมาแล้ว <laughs> อ๋อย
ละนุ่มยโส
แค้นแค้น
เศร้าเหงารักบ่เว้นว่า สาวบ่นางเพียงไป
เจ้าแม่นศูนย์เนาะ
ผู้วิวา ละ
เออ
น้ำแก้มแนมดูเดือนเออลอยเป็นสีน้ำส้มไม้มาสะเอื่นไหลเอื่นจ้องละซองแนม
เออ
และดูเอาวิญญาณที่เข้าสู่มานั้นหัว หากหลักน้อแฟนผม ได้
ไปแม่มาล่ำไฟยิ่งอ่ะ ฮะ ตี
เอาจู
จวดแล้ว เออเออเออ โอ้ยให้มันจิ้มตาซะ เขาก็หนี ตายเขาหนีจาก เออเอาปอปัญญาเออเอา เอ๊บ <laughs> ป้าหนองเฮ็ดไปตัวเทียบทะแดนขาว เออเออเออ อันนี้ก็เขาบอกจังไหนก็เฮ็ดเจ้าแม่นบอกไงจ้ะ
อันนี้ไม่ได้สอนเด้อนี่
เออฮะ
เป็นเองมัน
เออ เป็นเองนะ บางเอียดหนึ่งซักซักเรา บอกว่ามาเป็นไฟยิ่งกับว่ามาเป็น นั่นแหม่สีชมพูแหม่แดงแหม่ โน่นสีเดียวกันเนี่ยล่ะ แน่ <laughs> ฮะฮะยังไหมเกือบมันจิผ้าปีนเด้ โอ้ย ได้ตัวไหนได้ตัวไหน ได้ตัวไหนได้ตัวไหน นัว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้กะสิปั้นสร้างได้เป็นตัวได้บัดนี้
ตัวไหนบ้าง
หันมาเมืองได้ตัวไหน
หกหก
มันเบาเอาเมีย
ล้างกันได้ ล้างกันได้มาหกครับแต่
<laughs>
หกหก
โอ้ย
ไม่ได้แกงนะ นี่ก็เมา
ไม่ได้แกงอีหลี เออ
หันหลัง
ฮะ เออฮ้อนบัดนี้ <laughs> มันจิตต่ำเขา เห็นบ่บ่นผู้เฒ่าเนี่ยเบิ่ง ตายเขียวอยู่พุ่น <laughs> เออ หกหก เบิ่ง มาดลูกพี่แม่มาดเดี๋ยวเดี๋ยวพอได้เห็นหน้ามานี่
ป้ามันก็อยู่ป่าอย่ามองแท้
<laughs> เดี๋ยว <laughs> อีหยังอยู่ป่ายาวัง <laughs> เดี๋ยว
ออกมากันใจถุงเท้า
<laughs>
ไปเบิ้งถุงเท้าขาดเด้อ
เป็นหยัง ว้าย
ไปเบิ้งถุงเท้า
<laughs> เจ้ากะแกงลวกแกงเต้า โอ๊ย ขอบขอบคุณค่ะ ปาด ไม่เห็นหลายวันไม่ได้คลิปไม่ได้หยังนำเลย บ่ มันเหลืออีกอยู่สองนาทีนี่
มามักส่วนสูง
นี่เหลือ
มามักส่วนสูงมาเต็มไหม
ใส่ โอ้ใจคือเล่าบ่ได้มันจะพาตายลง มันบอกก็ว่า เรียบร้อยแล้วนะคะไม่ยังบัดเนี่ย ได้ตัวไหนได้ตัวไหน <laughs>
เวที แทนทุกๆศิลปิน บนเวทีแห่งนี้ครับขอกล่าวเข้ามาขอบคุณและสวัสดีครับ
โอ้ก็ว่าเลิกหกโมงครึ่งกว่าก็เลยเฝ้าเรียนไปเหี่ยว มาเรียนไปเหี่ยวก็มาโยกมือขึ้นบายบายอุ้ย
เอาก็หกโมงครึ่งพอดีตั่ว
แม่หัวก็หกโมงยี่สิบ
มิติใหม่แห่งการใส่เกิบขึ้นฮ้านได้บ้าง
อืม ใครใครก็เปลี่ยนเกือบมาท่านกันบ่เปลี่ยนเกือบคันบ่ขึ้นเพิ่นก็สิหักเงิน
<laughs>
ยกมือขึ้นบายบายเป็นความหมายไปลาก่อนลาก่อนลาก่อน
โอ้กูก็เลยเป็นคอนเทนต์ให้หมู่อีกล่ะ
เออ
บ่ขึ้นเขาก็หักเงินเนาะเสียกูได้ กูไปเงียบกูก็ต้องกลับมาบ่
<laughs>
ประเด็นมาหกโมงครึ่ง
<laughs> เออ ก็เครื่องหั้นล่ะ
ทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะ แต่ว่าเราไปรี่อยู่เราไม่ได้ไปยืนประเจิดประเจ้อหรอกเราก็ไปให้เขาเห็นว่าเรากลับมาอยู่
ติ
ให้เราให้เขารู้ว่าเรากลับมาอยู่
ติ เอาติ
เราก็กลับมาจริงๆแต่ว่าเรากลับมาในสภาพที่เห็นมา
ป๊าด โอ้ บัดทีนี้ หะ โอ๊ย
สะพ่อ พี่คนเขาไปทางในเต็นท์เนาะ
<laughs> อ้าว แกล้งกันแล้วหนึ่ง
Thank you
โอ้ย
ยกมือขึ้นบายบายตอน
เอ้า ไสล่ะ คือเห็นแต่พ่อมัน ลูกชายไปไส โอ้
แม่
แหม มันไปเฮ็ดอิหยังลูก โอ้ มันพะนะ เลาไปเฮ็ดอิหยังลูก ปากจนลืบ
เอ๊ะ ถ่ายรูปให้แน่
มายืนใกล้ๆกันนะยืนใกล้ๆกันมามา
เออ ๆ ยืนใกล้ๆกันปะ
น้ำมันน้ำมันน้ำมัน
เฒ่าเงาะ เร็วๆเร็วๆ
เออได้บ้านยังมาเออ
เออ ๆ ไดมอนด์ เออ ๆ ๆ แหน่ มาทำไม
เออเออเออสวยสวย
เออ ป๊า
สวยมากเลย
ด
มันนี่คือเฮ็ดหน้าเหนียงคือกูดีแท้
สวยมาก
มึงมักล้อเลียนแต่กูซุมื้อ
โอ๊ยเขาถ่ายรูปเขาบ่ได้บ่ยืนเคารพธงชาติ คิดพ้อเจ้าของเด้ห่ามึงเอ้ย ถ่าย แม่นถ่ายรูปบ่ถ่ายรูปอันนั้นก็ยืนเคารพธงชาติ
แบบไผก่อน
น่าจะเป็นฝ่ายที่รูปบนนะ
โอเค
โอ้ ย
เอาหนามันเปื้อนแล้ว
อยู่ยังไงอย่าเป็นปู
เดี๋ยวๆ ต้องไปเพิ่มน้ำหนักก่อน
ไม่มันชอบล้อเลียนหนูเวลาหนูยืนฟ้อน
ทางไหน
หนูพยายามเก็บเนียงแล้วแต่ว่ามันเป็นเอง
เอาเหรอ
แน่นอน
เตะไป
มาแท้
โอ้ยมาลัยคู่ขอบคุณด้วยนะครับ
ป๊าด
อ๋อเหรอ
เอา <laughs> อย่าแกล้ง อย่าฆ่าลูก
ขอบคุณคุณแม่คุณ วาย
เออได้รูปนี้แหละสวยมาก
เอา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> นายเนาะ <laughs> โอ๊ย
เอาไม่ขอบคุณอันเป็นแบบคลิปเดียวไม่ก่อน
จังหวะก็ยัง
เป็นแบบคลิปเดียว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับไว้พ่อหน่อยเน
ขอให้อ่าแม่กุชีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไปนะครับ
เอฟซีน้องมานะด้วย
ขอบคุณ เอฟ ซี น้องมานะทุกทุกคนครับขอบคุณ เอฟ ซี บักลาบันน้ำกันแล้วกัน
พวกไหนยังมาให้เขาหนี
ถ้าผู้ใดผู้ท่านได้ให้ก็ให้ปวดแข้งปวดขาอยู่หันเด้อ
เดี๋ยวสิเอามันหนีไปใส่อยู่ดอก
ถูกลอตเตอรี่แล้ววันที่หนึ่งงวดนี้มาผู้ใดให้แล้วให้ร่ำรวยร่ำรวยกว่าเก่าเด้อ
เยี่ย
เออ นั่น เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพอกันไหมค่ะพอกันมื้อแลงค่ะพี่น้องนะคะ งานเย็นนี้อยู่ที่เมืองสวงนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดอีกหนึ่งวันนะคะ พี่น้องนะคะ เอาคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพอกันไหมค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยหนาเยอะแล้ว